No, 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 no.
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องการอ่านออกเสียง รู้ไหมคะว่าความหมายของการอ่านออกเสียงหมายความว่าอย่างไร
การเปล่งเสียงตามตัวอักษรหรือเครื่องหมายต่างๆ
เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ การการอ่านออกเสียงนะคะ ก็คือการเปล่งเสียงตามตัวอักษรหรือว่าเครื่องหมายต่างๆนะคะ แล้วรู้ไหมคะว่า เอ่อปัจจัยที่จะทำให้การอ่านออกเสียงน่าสนใจเนี่ยมีอะไรบ้าง
ความเข้าใจสารและบทอ่าน
ใช่ค่ะ ก่อนที่เราจะมาอ่านให้ผู้อื่นฟังได้นะคะ เราจะต้องทำความเข้าใจบทอ่านนั้นมาก่อนใช่ไหมคะ เพื่อที่เราเราจะได้ถ่ายทอดน้ำเสียงได้ถูกต้องใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วข้อต่อไปล่ะคะ
การทรงตัวและการใช้ยาการให้ถูกวิธี
ใช่ค่ะ นี่คือสิ่งสำคัญนะคะ สังเกตไหมคะที่ครูเอ่ออ่านให้ฟังเมื่อกี้ครูยืนตัวตรงไหม
ตัวตรงค่ะ
นี่คือสิ่งสำคัญนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรานั่งตัวตรง หรือว่ายืนตัวตัวตรงจะทำให้เราสามารถหายใจได้สะดวกนะคะ เสียงที่ถ่ายทอดออกมาก็จะ เป็นธรรมชาติใช่ไหมคะ ต่อไปมีอะไรอีกบ้างคะ
การใช้เสียงให้มีประสิทธิภาพ
การใช้เสียงให้มีประสิทธิภาพจะต้องคำนึงถึงสี่หัวข้อหลักคืออะไร
อัตราเร็วในการเปล่งเสียง
อัตราเร็วในการเปล่งเสียง ต้องไม่เร็วหรือว่าช้าเกินไปใช่ไหมคะ ข้อต่อไปล่ะคะ
ความดังในการเปล่งเสียง
ความดังจะต้องคำนึงถึงผู้ฟังใช่ไหมคะ ถ้าเกิดผู้ฟัง ถ้าผู้ฟังมีเยอะ ก็จะต้องใช้เสียงหน่อย เพิ่มเสียงให้ดังเล็กน้อยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าผู้ฟังมีน้อยนะคะ ก็จะต้องลดเสียงลงมาเพื่อให้เหมาะสมกับจำนวนของผู้ฟังนะคะ ข้อที่สามค่ะ
ระดับความสูงต่ำของเสียง
ระดับความสูงต่ำของเสียง อันนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนกันได้ใช่ไหมคะ เราจะต้องปรับเปลี่ยนไปตาม บทที่เราอ่านนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ
คุณภาพของเสียง
คุณภาพของเสียงจะอยู่ที่ตัวของบุคคลนะคะ แต่ละคนจะมีคุณภาพของเสียงที่ไม่เหมือนกัน แล้วแต่ว่าใครจะมีพรสวรรค์มาทางด้านนี้ อย่างเช่นนักร้องนะคะเขาก็จะมีพรสวรรค์ของเขาเขาจะมีเสียงที่ดีมาตั้งแต่กำเนิด แต่ก็ต้องอาศัยการฝึกฝนเหมือนกัน ถูกไหมคะ การอ่านออกเสียงมีกี่ประเภทคะ
สี่
สี่ประเภท สี่เหรอคะ
โอเค
การอ่านออกเสียงมีสองประเภทตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เพื่อนตอบถูกค่ะ การอ่านออกเสียงมีสองประเภทนะคะ ก็คือการอ่านร้อยแก้วและการอ่านร้อยแก้ว ถูกต้องค่ะ การอ่านร้อยแก้วหมายถึงอะไรคะ
การอ่านข้อความที่ไม่มีสัญลักษณ์บังคับ
ใช่ค่ะ การอ่านออกเสียงร้อยแก้วนะคะ ก็คือการเปล่งเสียงตามตัวอักษรที่ไม่มีฉันทลักษณ์บังคับ การอ่านร้อยกรองนะคะ ใช่ค่ะ การอ่านออกเสียงบทร้อยกรองนะคะ จะอ่านตามฉันทลักษณ์บังคับ แล้วก็ฉันทลักษณ์ที่บังคับของบทร้อยกรองแต่ละชนิดจะแตกต่างกันออกไปนะคะ เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างมาให้นะคะ ครูจะยกตัวอย่างเอ่อ อินทรวิเชียรฉันท์นะคะ ยกตัวอย่างอินทรวิเชียรฉันท์ อินทรวิเชียรฉันท์จะมีบังคับครุระบุ นะคะ
แจมแจดมแจมว้าวนบัดนาวนั้นโดนใจ และสวยไม่ยอมฟังใคร นี่ปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลาเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม
โว้โอ เย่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 โว้โอโอ ชิบาเดเฮโว้โอโอ เพื่อว่าเธอจะยังไม่รู้เพื่อว่าเธอยังไม่เข้าใจ เพื่อว่าเธอจะยังสงสัยว่ามีใครเขาคิดถึงเธอจ้องมองเธออยู่นานขอสะพานให้เธอ
ค่ะนี่ก็จะเป็นลักษณะบังคับของอินทรวิเชียรฉันท์สิบเอ็ดนะคะ ก็คือจะมีบังคับครุระหุ ถ้าเรารู้หลัก ฉันทลักษณ์ของแต่ละบทร้อยกรองแล้ว เราก็จะสามารถอ่านถ่ายถ่ายทอดเสียงหรือว่าทำนองได้ถูกต้องนะคะ ไอ้เจ๊หนูข้าวบอกไว้ใช่ไหม เออกะบอกเลยอะไร